สวัสดีครับ ผมธนากรนะครับ กรรมการบริหารบริษัท อาเชอร์ พลัส จำกัด ผู้นำเข้า ผู้ผลิต แล้วก็ผู้จัดจำหน่าย รถเข็นไฟฟ้า รถเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ในแบรนด์สินค้า Cruisemate ครับ ทางบริษัทก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้รับความไว้วางใจจากหลายหน่วยงานนะครับ ทั้งสถาบันการแพทย์ โรงพยาบาลต่างๆ สถานทูต หน่วยงานราชการ แล้วก็สถานศึกษารวมถึงผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ซึ่งได้มอบความไว้วางใจให้เราส่งมอบรถเข็นไฟฟ้า และรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ถือเป็นความภาคภูมิใจของทางบริษัทนะครับ ทางบริษัทมีวิสัยทัศน์นะครับ ที่จะส่งมอบรถเข็นไฟฟ้าที่มีคุณภาพ แล้วก็พร้อมกับการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมครับ ทางบริษัทเชื่อว่ารถเข็นไฟฟ้าที่มีคุณภาพ ในระยะยาวนะครับ จะคุ้มค่ามากกว่ารถเข็นไฟฟ้าซึ่งราคาถูก ทั้งในเรื่องของอะไหล่ ราคาในการซ่อม การเสื่อมคุณภาพ ซึ่งเรื่องประเด็นเหล่านี้ทางบริษัทให้ความสำคัญมากนะครับ ในการที่เราจะส่งมอบสินค้าที่ดีที่สุด เพราะว่าในระยะยาวแล้วจะคุ้มค่ากับผู้ใช้งานมากที่สุดครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการแนะนำรุ่นที่เหมาะสมนะครับ เราเชื่อว่ารถเข็นไฟฟ้าที่ดีที่สุด ไม่ใช่รถเข็นไฟฟ้าที่ราคาแพงที่สุด รุ่นที่ดีที่สุดก็คือรถที่เหมาะสมกับผู้ใช้งาน ความต้องการของผู้ใช้งานแต่ละท่านแตกต่างกันไปนะครับ เราจึงเลือกรถเข็นไฟฟ้าจำนวนกว่า สามสิบเอ็ด รุ่นนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับผู้ใช้งาน พร้อมกับการดัดแปลงเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานได้มากที่สุดครับ อีกเรื่องที่เราให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับ เพราะว่าเมื่อลูกค้าได้ใช้สินค้าไปสักระยะหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมีการมาดูแลหลังการขายเพื่อให้รถสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ มีอะไหล่ทุกชิ้นส่วนเพื่อที่จะดูแลผู้ใช้งาน เรารับประกันโครงสร้างถึง สาม ปีนะครับ แล้วก็พนักงานนะครับที่จะคอยดูแลหลังการขาย ถ้าลูกค้าเกิดปัญหาอะไรนะครับ ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเรามีบริการ On-Site Service ให้ถึงที่บ้านนะครับ โชว์รูมตั้งอยู่ที่พระรามสองซอยหกสิบ พื้นที่การทดลองสินค้ากว่า สามร้อย ตารางเมตรนะครับ สะดวกสบายด้วยมีพื้นที่จอดรถนะครับ แล้วก็มีสภาพพื้นผิวถนนต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานได้มาทดลอง รวมถึงฝ่าย After Sale Service ซึ่งจะอยู่บริเวณชั้น สาม ทั้งชั้นเลยนะครับ ที่จะคอยดูแลแล้วก็ดัดแปลงแล้วก็ให้บริการสำหรับผู้ใช้งานที่เข้ามาทดลองครับ เป้าหมายของทางบริษัทนะครับ เราตั้งใจจะส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพ พร้อมกับการบริการหลังการขายที่ดีนะครับ เพื่อเป็นการยกระดับชีวิตของผู้ใช้งานให้ดียิ่งขึ้น ทางบริษัทสัญญานะครับ ว่าเราจะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาสินค้าและบริการ เพื่อเป็นการตอบแทนผู้ใช้งานที่ให้ความไว้วางใจในการให้เราดูแลการเดินทางของท่านตลอดไปครับ